สวัสดีครับ ผมอาจารย์อภิชาติบุญเศรษฐ์นะครับ จาก Pay for You ครับ ที่มาวันนี้ก็จะมาคุยเรื่องราวของช่อง YouTube ช่องใหม่ของผม ซึ่งตั้งใจสร้างขึ้นมานะครับ เป็นช่องเกี่ยวกับเพลง ชื่อช่องนะครับ Song by Pay for You สร้างสรรค์เพลงด้วย เอ ไอ นะครับ ก็คือว่าเพลงในช่องนี้ทั้งหมด ตั้งแต่ไอเดีย การแต่งการร้องการบันทึกเสียง การทำคลิปวิดีโอทั้งหลายนี่นะครับ ก็จะใช้ เอ ไอ สร้างทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดช่องมาแล้วหนึ่งเดือนเศษๆนะครับ ก็มีวิดีโอที่เป็นคลิปที่ขึ้นไปเป็นเพลงในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เพลงนะครับ มีเพื่อนๆนะแฟนคลับกดให้กำลังใจมาทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับเพลงที่อยู่ในนี้นะครับ ผมก็จะมีการสร้างสรรค์เพลงนะครับ โดยเอาไอเดียมาจาก เอ ไอ บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ใช้ เอ ไอ สร้างขึ้นมาทุกวันนะครับ วันหนึ่งก็หลายเพลงนะครับ อย่างล่าสุดเมื่อเช้านี้ก็เพลงเขายายเที่ยงนะครับ สุดสวยบนฟ้านะครับ เป็นการพูดถึงสถานที่ที่ชื่อเขายายเที่ยงนะครับ
มื้อใดน้ออา อ้ายสิพาไปเที่ยว เขายายเที่ยว อากาศเย็นสุดยอดน้ำแข็งแสงตะเวนยามเช้า หมอกขาว
ครับเพลงนี้ก็พูดถึงเขาใหญ่เที่ยงนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็เสียงที่ร้องก็เป็น เอ ไอ นะครับ ดนตรีการมิกซ์เสียงก็เป็น เอ ไอ ทั้งหมด รวมถึงเนื้อหาของเพลงด้วยนะครับ แล้วก็ภาพที่เห็นนี้ก็เป็นภาพที่วาดด้วย เอ ไอ นะครับ แล้วก็นำมาตัดต่อ อ่า มิกซ์เข้ากับเสียงนะครับ ก็ได้เพลงนี้ออกมานะครับก็ภาพสวยมากนะครับ ผมเองก็ทำไปก็ประทับใจภาพไป คนสร้าง คนสั่ง เอ ไอ ให้วาดรูปให้ก็มีความสุขไปด้วยนะครับ เพราะภาพแต่ละภาพที่ได้มาสวยมากๆนะครับ ผมก็ใช้ เอ ไอ สร้างนะครับ ก็เพลงทยอยออกมาทุกวันนะครับ และก่อนหน้านี้ก็เมื่อคืนนี้ก็ปล่อยเพลงวังน้ำเขียวสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานนะครับ ไปดูสักหน่อยไหมนะครับ
แสงตะวันส่องลงมาที่ขอบฟ้าฟ้า สายลมพัดมาหยาบปลิวไหว เอียง วังน้ำเขียวดินแดนสวรรค์บ้านเราฝันจริงภูเขาเรียงรายรายเรียงสวยงาม
ครับนี่ก็เป็นเพลงที่ออกมาเมื่อคืนนี้นะครับ วังน้ำเขียวสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสานนะครับ ซึ่ง ที่วังน้ำเขียวเนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน เพราะว่ามี ธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็มีอากาศที่ดีนะครับมันเหมือนกับ คิดถึงวังที่สวิตเซอร์แลนด์เลยทีเดียวนะครับ ใครที่ไม่เคยไปก็ ลองไปดูถ้า นึกไม่ออกก็ดูเพลงนี้ชมเพลงนี้แล้วก็จะเห็นภาพนะครับว่าที่นั่นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีเพลงที่ก่อนหน้านี้อีกนะครับก็ผม ได้ปล่อยเพลงชื่อลมรักสายลมรักบนถนนมิตรภาพ ก็คือมีการพูดถึงถนนมิตรภาพ ถนนที่ เชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคกลางเริ่มจากจังหวัดสระบุรีนะครับ ซึ่งถนนนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือจากอเมริกาในการสร้างนะครับ สร้าง ถนนเส้นนี้ไปถึงนู่นนะครับ จังหวัดหนองคายเลย เป็นการพูดถึง ชายหนุ่มที่มาเจอสาวนะครับคนรักในถนนบนถนนเส้นนี้ไปฟังดูนะครับ อันนี้เป็นป้ายจริงๆของถนนเลย
ขับรถผ่านถนนสายเก่าแสงแดดเรืองเราสองทางที่เราผ่านไปเสียงเพลงลมหนาว พัดเอาความเหงาให้ไกล แต่กลับพบเธอในใจกลางทาง มิตรภาพที่ถนนสายนี้ นำพาชีวิตให้พบคนที่ตามหาแค่แรกเห็นเธอใจก็ละมาเมื่อซึ้งสา ถนนนี้พาให้เรามาพบกันโอ้ถนน
ครับนี่ก็เป็นเพลงที่พูดถึงชายหนุ่มที่มาพบ สาวในถนนเส้นนี้นะครับเป็นเป็นเรื่องในจินตนาการนะอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับเป็นเรื่องจินตนาการที่ ผมสั่งให้ เอ ไอ นะแต่งให้นะครับ เพลงนี้ก็สวยมากนะครับเป็นภาพแต่ละภาพนี่สวยมากๆเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับเพลงถัดมาที่ เพิ่งเอาขึ้น YouTube ไปก็คือเพลงอร่อยทั่วไทยไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นการพูดถึงไก่ย่างนะครับผมก็ นึกถึงไก่ย่างวิเชียรบุรีซึ่งเราเคยรับประทานนะครับไปที่ไหนก็จะเจอป้าย ตัวหนังสือสีเหลืองนะครับเขียนว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีหรือไก่ย่างวิเชียรอะไรพวกนี้ครับ ทุกที่เลยแล้วก็อร่อยนะก็เออให้ เอ ไอ ช่วยออกแบบเป็นเพลงให้นะครับนะครับ
มาจ้ามาจ้าไปย่างวิเชียรบุรีหอมกลุ่นควันโคโมงอ้อยหิวบ่มีไผมี ลำแซ่บสะใจหอมนัวทั่วเมืองนี้ไก่ย่างวิเชียรบุรีอร่อยบ่มีซ้ำใคร
อันนี้ก็เป็นภาพที่ เอ ไอ สร้างสรรค์ขึ้นมาบางที รูปไก่อาจจะไม่ค่อยเหมือนไก่ย่างวิเชียรบุรีมากนักนะครับ แต่ก็ น่ารับประทานนะไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวอย่างเงี้ยฮะสวยน่ารับประทานมากเลย นะครับ นี่คือไก่ย่างวิเชียรบุรีนะครับ ที่ อยู่ในช่องของเรานะครับ นอกจากนี้ครับจะมีอีกเนี่ย ลาบยโสนะครับนึกขึ้นมาได้ว่าไปไหนก็เจอร้านอาหารลาบยโสเต็มไปหมดเลยนะครับใครที่เป็นเจ้าของร้านลาบยโสเอาเพลงนี้ไปเปิดโปรโมทได้รวมถึงไก่ย่างวิเชียรบุรีด้วยนะ เปิดทั้งวันเลยครับ <laughs> เพลงประจำร้านลาบยโสนะ เราไปดูกันหน่อยนะครับ
มาเด้อพี่น้อง มากินลาบด้วยโซ แซ่บคักหลายเด้อ โอ้ยบ่ต้องโชว์หลายลาบเนื้อลาบหมู ลาบปลาบ้านเฮา อยากให้เจ้ามาลองโอ้ยต้องมากินเด้อ
เห็นแล้วก็น้ำลายสอเลยนะครับ น่าอร่อยทุกจานเลยนะครับ <laughs> อันนี้ก็ ลาบยะโสนะครับ ภาพสวยๆที่ เอ ไอ สร้างให้นะครับ ก็มีแฟนคลับที่เข้ามาชมช่อง YouTube นะ คอมเมนต์มาแล้วก็อยู่ที่ ซิดนีย์นะครับ ผมก็แต่งเพลงนี้ให้เลยนะครับ เป็นเพลงที่พูดถึง นี่ครับ ซิดนีย์นะครับ เมืองจากออสเตรเลียนะครับ ลองไปฟังดูนะครับ
ยืนมองฟ้าครามที่เมืองซิดนีย์ ทุกวันที่เดินทำงานท่ามกลางเมืองใหญ่ แสงไฟตึกสูงและเสียงผู้คนแต่ใจยังคงโหยหาความอบอุ่นบ้านเรา คิดถึงเสียงพ่อแม่เรียกกินข้าวคิดถึงรอยยิ้มลูกที่เฝ้ารอพ่อกลับมาถึงอยู่ไกล
ครับก็เป็นเพลงที่ ให้กำลังใจคนที่ออกไปทำมาหากินอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะที่ซิดนีย์นะครับ เพลงนี้นะครับ ภาพสวยๆก็ เอ ไอ สร้างให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ มีเพลงเนี่ยเนี่ยอะไร เนี่ยเพลงนี้นะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่เกิดจาก ไอเดียของแฟนคลับที่ ติดตามในช่องของเรานะครับ ก็บอกว่าเอออยากได้เพลง ช่วยแต่งให้หน่อยผมจะแต่งให้ฟรีด้วยนะครับ ก็ส่งเนื้อหามาแล้วก็บอกว่าขอเป็นเพลงหนุ่มลับแลรักสาวโพธารามนะครับ จัดให้ไปเลยครับ
หนุ่มลับแลคนสวยจากอุตรดิตถ์ เก็บเสื้อผ้าใส่เพื่อเดินทางมารับงานทำงานฟาร์มหมูที่โพธารามเหงื่อไหลลงพื้นดินทำงานหนักทุกวัน เจอเธอคนสวยหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มหวานยามเช้าอยู่ที่ตลาดนัดสาวโพธารามที่ยืนขายของเป็นกำลังใจให้หนุ่มลับแลที่ทุ่มเททำ
เนี่ยครับก็เป็นแฟนคลับที่ติดตาม ช่อง Song by Pay for You นะครับ ท่านใดที่ อยากจะให้ทางช่องเราแต่งเพลงให้แบบนี้ ก็บอกได้นะครับทำให้ฟรีนะครับส่งข้อมูลมานะครับ อ่า ยังมีอีกเยอะเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลง รวมเพลงลูกทุ่ง In Trend เนี่ยก็เป็นการรวบรวมเพลงลูกทุ่ง ที่อยู่ในเทรนด์ปัจจุบันเนี่ยที่เป็นสไตล์เพลงต่างๆนะครับมารวมไว้ ทั้งหมดนี้เป็นเพลงใหม่หมดเลยนะครับสร้างโดย เอ ไอ ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการรวมเพลงหลายๆเพลงนะครับ อีกเพลงหนึ่งที่แฟนเพลงก็ชอบนะก็คือเพลง นี่เลยครับ ชิงช้าสวรรค์นะครับ <laughs> เป็นการรำลึกถึงอดีตงานวัดนะที่มี ชิงช้าสวรรค์อยู่ต่างๆนะครับลองฟังดูนะครับ
งานวัดคืนนี้ มีชิงช้าสวรรค์ แสงไฟระยิบจับตา อบอุ่นใจ คนเดินเล่นงานวัดมากมายแต่ฉันสบตาเธอบนชิงช้าสวรรค์
นะครับก็ หลายคนก็คอมเมนต์มานะครับชอบนะอย่างเช่นเนี่ยฟังแล้วคิดถึงงานวัดครับ <laughs> ก็คุณ บูมเมอแรงบลูหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะครับ คุณกฤษณะก็บอกฟังแล้วใจฟูมากเลยนะ ส่วนท่านนี้นะครับบอกว่า อ่า อะไรเช้า เข้าใจร้องไห้ เข้าใจร้องให้คนคิดถึงกันประมาณนี้ครับ <laughs> เสียงร้องไม่ใช่เสียงของ ผมนะครับ เป็นเสียงของ เอ ไอ นะครับ เป็นเสียงของ เอ ไอ นี่นะครับคือชิ้นงานที่ อยู่บนช่อง YouTube ของ Song by Pay for You นะครับซึ่งสร้างสรรค์ด้วย เอ ไอ นะครับ หลายตัวที่มาผสมผสานกันให้ออกมาเป็นผลงานออกมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มีเพลงอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เพลงแล้วนะครับ นะ แรกๆเนี่ยก็จะพูดถึงจังหวัดในประเทศไทยทั้งหมดนะตามคำขวัญของจังหวัด ทั่วประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับเนี่ย มีการพูดถึง จังหวัดต่างๆในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหนก็สามารถเข้าไปรับฟังได้นะครับ ว่าจังหวัดของท่านเป็นยังไงบ้าง ถ้าต้องการให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขให้ถูกใจก็บอกได้นะครับ นี่ครับ เป็นเพลงประจำจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับนะ เอาละครับทีนี้ เราก็ได้รับการเรียกร้องจากแฟนคลับนะครับว่า เฮ้ยอยากได้ช่อง YouTube แบบนี้บ้างอ่ะอ่า สอนให้หน่อยนะครับ ผมก็เลยได้สร้างหลักสูตรขึ้นมานะครับ หลักสูตรนี้นะครับ เป็นหลักสูตรที่ สร้างช่อง YouTube นะด้วย เอ ไอ เลยนะครับ ใช้ เอ ไอ สร้าง YouTube กันเลยทีเดียวนะครับ เนี่ย นี่คือคอร์สพิเศษที่จัดขึ้นมานะครับ การสร้าง YouTube ด้วย เอ ไอ นะครับจาก Pay for You Digital Economy นะครับ ก็คือช่องหลักของเราอีกช่องหนึ่งนะครับ เขาจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการสร้างหรือการเปิดบัญชีช่อง YouTube นะครับ ซึ่งหลายคนอยากจะมีแต่ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมครับ แล้วก็จะสอนตั้งแต่การใช้ เอ ไอ ตั้งแต่ ChatGPT นะว่าใช้ยังไงในการที่จะเอามาช่วยในการสร้าง เนื้อหาที่ขึ้นบนช่อง YouTube นะครับ การใช้ เอ ไอ Kling เอ ไอ ในการช่วยวาดรูปจากจินตนาการให้ประกอบกับคลิปของเราเงี้ยครับ แล้วก็ Suno เอ ไอ ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่ช่วยในการแต่งเพลงนะครับ การใช้ CapCut ในการตัดต่อนะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้ เอ ไอ ด้วยนะ ทั้งหมดเนี้ยเราสอนนะเป็นสอนออนไลน์นะครับ หลักสูตร สาม วัน วันหนึ่งก็สอน สาม ชั่วโมง และให้ไปปฏิบัตินะครับ จบหลักสูตรนี้ก็ใช้ เอ ไอ พวกนี้เป็นหมดเลย แล้วก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองด้วยนะครับ เป็นแบบสวยงามระดับ เริ่มต้นจากการจะไปเป็นมืออาชีพกันเลยทีเดียวนะครับ เราสอนออฟไลน์ ก็จะเริ่มวันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด นะ สิบเอ็ด กันยายนนะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นี่เป็นรุ่นรุ่นที่จะจัดล่าสุดนะครับ ถ้าใครสนใจก็ คลิกเข้าไปกรอกข้อมูล ลงทะเบียนมาได้นะครับ ในใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าใครไม่ทันก็ไว้เรียนรอบต่อไปนะครับ คนที่สร้างช่อง YouTube นี่ก็ก็เรียกว่าจุดเริ่มต้นอะที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์นะนะสอนวันหนึ่งก็ไม่เกินห้าคนต่อรุ่นนะครับ รุ่นละไม่เกินห้าคนเรียนสามวัน วันละสามชั่วโมงนะครับ ช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงเย็นนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็เข้าไปดูที่ข้อมูลใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ลงทะเบียนกรอกแบบฟอร์มเข้ามาที่ Google Form Google Chrome นะครับ ตามรายการที่แจ้งไปเลยได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันรุ่นรุ่นล่าสุดที่จัดคือวันที่ สิบเอ็ด พรุ่งนี้นะครับ สิบเอ็ด นะเดือนกันยายนเนี้ยนะครับ หลังจากนั้นก็จะมีรุ่นถัดไปในสัปดาห์ต่อไป เราจะจัดไปเรื่อยๆนะครับ รุ่นละสามวัน สามวันนะครับ และทุกคนก็คงจะมีความสุขที่จะได้ถ่ายทอดสิ่งที่ตัวเองต้องการออกไปสู่โลกออนไลน์นะครับ บน YouTube นะครับ เรียนการสร้าง YouTube ด้วย เอ ไอ กับ Pay for You นะครับ และคุณจะเป็นยูทูบเบอร์ระดับโลกนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ คลิปต่อไป สวัสดีครับ